สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับผมช่างต๋อยบ้านดอนเหมือนเดิมครับ วันนี้นะครับจะพามาดู fino นะครับ fino หัวฉีด fi นะครับ กุญแจหายครับ กุญแจหายตอนนี้ผมได้ไปทำกุญแจมาแล้วนะครับ เอาไปปั๊มลูกใหม่ ปั๊มมาในราคา300 บาทท่านผู้ชมว่าแพงไหม เดี๋ยวให้ดูรอยปั๊ม ให้ดูลูกกุญแจดอกกุญแจนะครับ นี่นะครับ ที่อื่นเขาปั๊มกันราคาไหนครับ ดอก แบบนี้นะครับไม่ใช่ดอกเหล็ก ดำแบบว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งคือด้ามเป็นเหล็กหมดแล้วไม่มีแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นดอกกุญแจที่มีแม่เหล็กนะครับ ของ เจ้าตัว สวิตช์กุญแจนะครับของ fino หัวฉีดนะครับ เขามีระบบ อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ไม่รู้นี่ เนี่ยครับในปลั๊กเขามีตั้ง3ปลั๊กนะครับ ในชุดแม่กุญแจนี่มีปลั๊กไฟ3ปลั๊กนะครับ ตัวนี้ ไอ้กล่องดำๆน่าจะคุมที่ ระบบ ข้างใน แล้วก็จะมีอีก นะสองสายเล็กๆอยู่ตรง นิรภัย เขาทำ เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับเขาทำเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย ช่างกุญแจเขาบอกว่า แม่กุญแจตัวนี้นะครับทำลูกกุญแจอยากจะยากหน่อยเขาว่าอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่ใช่ช่างกุญแจนะผมไม่เคย ครับก็ ต้องเชื่อเขาแล้วครับเขาทำเท่าไหร่ก็ต้อง จ่ายเข้าไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าซื้อใหม่ผมว่าแพงแน่แหละนะครับถ้าเปลี่ยนแม่มันเปลี่ยนทั้งชุดแม่กุญแจนี่นะครับชุดสวิตช์นี่ สวิตช์เดียวคุมทุกอย่างนะครับเปิดเบาะก็ตัวนี้ครับ ผมเคยไป ดูของนูโวนะครับนูโว MX แท้น่าจะประมาณ 800-900 หรือเปล่า ครับ ของเทียม 300-400 ก็มีครับแต่ว่าเทียมนี่มันจะใช้ไม่ได้นานนะครับ ตูดมันชอบมีปัญหาครับ หรือเปิดไปเปิดมา บางทีมันก็ ไอจุดมันเชื่อมไม่ถึงกันนะครับมันก็ พังนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบครับ แต่ว่า ผมก็เพิ่งเคยแกะครั้งแรกนะครับเคยถอดครั้งแรกเจ้าสวิตช์นี่สายไฟเขาเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะประกอบนะครับ นี้ ลูกค้าเป็น เจ้าของเป็นร้านค้านะครับเขาต้องรีบใช้รถนะครับ เขามาจอดไว้เมื่อวานครับก็เลยแกะเขาไปทำเมื่อวาน ตอนเย็นนะครับ มันก็จะไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ มุมนี้น่าจะเห็น เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูก่อน ล็อกคอ อันนี้เปิดเบาะ เขาเปิดเบาะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาประกอบ เราจะใส่ สายเปิดเบาะก่อนนะครับ สายดึง เบาะหลัง มันก็จะยากๆหน่อยนะไอ้สายดึงเบาะหลังนี่ ถ้าเป็นบางรุ่นที่มันตึงมากๆนะครับ มันก็จะใส่ยากนะครับ ผมเคยเปลี่ยนสายเบาะหลังของรถตัวเองนะครับโนโว โอ้ นานครับ เอาละ อันนี้สายอะไร อันนี้น่าจะเป็นสายไฟเบรกนะครับเขาไม่ได้ต่อนะครับท่านผู้ชม คือเขาเปลี่ยนปั๊มเบรกใหม่ ตัวนี้มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย เป็นน็อตหกเหลี่ยม ที่แรกว่าจะถอดแค่ชุดข้างนี้ออก ถอดไม่ได้ครับ ถอดชุดข้างออกก็ยังไม่เจอกุญแจ ก็ยังไม่เจอน็อตนะครับ เอาน็อตออกไม่ได้ ก็เลยต้องถอดด้านหลังออกหมดเลย เดี๋ยวจะ เสียบสวิตช์แล้วก็สตาร์ทให้ดูก่อนนะครับแล้วเพราะว่า ถ้าผมให้ดูจนจบในการประกอบนะครับ มันจะนานนะครับ คลิปมันจะยาว ท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับโอเค เอาแค่จุดสำคัญมันก็พอ <laughs> ดูเพื่อความสนุกนะครับ บางคลิปผมก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะครับให้ดูเพื่อความสนุก บางคลิปสาระก็จะอยู่ลึกๆครับ อยู่กลางๆคลิปนะครับ ต้นคลิปอาจจะ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดู โอเคสิกแลตเลย เปิดเบาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะประกอบส่วนที่เหลือนะครับ ก็ เอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ